せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่ หลิวเจ้าเว่ยเก็บตัวเงียบอยู่ในเรือนจิ่วฮวา แม้หลิวเจ้าอี้อยากจะหาเรื่องสักแค่ไหน แต่เพราะถูกมารดาสั่งห้ามเด็ดขาดจึงยอมอดทน เจินฮุ่ยเหมยกำลังวิ่งวุ่นเตรียมสินเจ้าสาวให้หลิวเจ้าอี้ หวังจะให้บุตรีแต่งออกอย่างมีหน้ามีตา และไม่ถูกใครดูถูก ยามนี้บ้านเดิมของนางฐานะคลอนแคลน ไม่แน่จะพึ่งสิ่งใดได้ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้หลิวเจ้าอี้สามารถรักษาศักดิ์ศรีเอาไว้ได้ดีที่สุด ก็คือจำนวนสินเดิมนี้เอง เจินฮุ่ยเหมยรู้สึกขมขื่นใจไม่น้อย หลิวเฉียนเมื่อเห็นว่าบิดาของนางตกต่ำ เขาก็แทบจะไม่ยอมมองหน้านาง นางเองก็ไม่กล้าไปปรึกษาอันใด ให้ฝ่ายนั้นรำคาญใจ จึงได้แต่ช่วยเหลือตัวเอง นำสินเดิมของตน และข้าวของที่เก็บสะสมไว้ตลอดหลายปีมานี้ออกมาขาย เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินและทรัพย์สินใหม่ๆแทน พวกสกุลเจินยังอยู่ที่หน้าวังหรือ ทูลฝ่าบาทยังอยู่พะยะค่ะ ซุนกงกงค้อมกายลงทูลตอบนายเหนือหัว รู้หรือยังว่าเป็นฝีมือใคร ฮ่องเต้อู่เหอตี้ไม่ใช่คนโง่ เสนาบดีผู้ใหญ่ถูกเล่นงาน ท่ามกลางสายตาคนครึ่งเมือง นี่ไม่ใช่เพราะเขาผิดพลาด แต่ต้องมีคนจงใจเล่นงานสกุลเจินแน่ กระหม่อมฝีมือต่ำต้อย ไม่อาจพบหลักฐานที่แน่ชัด เพียงแต่พอคาดเดาได้ คาดเดาได้งั้นหรือ เช่นนั้นลองพูดมาให้เราฟัง ตามจริงคืนนี้สกุลเจินคล้ายจะมุ่งเล่นงานไต่เท้าเนี่ยพะยะค่ะ เนี่ยเถียนชิง ฮ่องเต้เลิกขนงสูงยังแปลกใจ พะยะค่ะ แต่ไม่รู้เป็นมาอย่างไร จากจะเล่นงานผู้อื่น กลับถูกผู้อื่นเล่นงานเสียเอง พวกสกุลเจินคิดจะจัดฉากเนี่ยเถียนชิงงั้นหรือ ผู้หญิงเป็นใคร ซุนกงกงก้มหน้าลงต่ำอีก คาดว่าเป็นสาวใช้ในจวนสกุลปายพะยะค่ะ สาวใช้ หากแค่สาวใช้ เนี่ยเถียนชิงจะต้องโทษหนักหนาอะไร คนสกุลเจินจะลงมือเล่นงานทั้งที่ คงไม่ใช้ผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าแน่ กระหม่อมได้ยินว่าพวกเขาคิดจะใส่ความว่าไต่เท้าเนี่ยฆ่าคนตายพะยะค่ะ ถ้าเป็นการฆ่าคนแล้วมีคนมาเห็นมากมาย ต่อให้อีกฝ่ายเป็นบ่าวไพร่ชั้นต่ำ เนี่ยเถียนชิงก็ต้องถูกสอบสวน โหดเหี้ยมกันดีจริงๆ ฮ่องเต้อู่เหอตี้ยิ้มหยัน เนี่ยเถียนชิงผู้นี้ดูแล้วมีนิสัยใจคอละมุนละม่อม แต่พอคิดจะเล่นงานคนก็เล่นความกระดานในหมากเดียว แทบไม่เหลือทางให้พวกสกุลเจินถอยเลย ฝ่าบาทคิดจะทำเช่นไรต่อพะยะค่ะ เจ้าว่าเราควรทำเช่นไร ตามจริง เรื่องนี้ถือเป็นความผิดส่วนตัว มิใช่ความผิดอาญา เพียงแต่ในฐานะเสนาบดีผู้ใหญ่ เจินไห่กังไม่มีหน้าอยู่ในราชสำนักอีกแล้ว แม้แต่ในเมืองหลวงเขาก็อยู่ไม่ได้ ต่อให้เราอภัยโทษให้ เขาก็ไม่มีทางหน้าด้านอยู่แน่ เพราะเหตุใดหรือพะยะค่ะ เพราะเขายังคิดจะเปิดทางให้ลูกอย่างไรเล่า หากเขายังอยู่ ลูกหลานของเขาจะไม่มีวันล้างชื่อได้ วันหน้าคิดจะเลื่อนตำแหน่งคงไม่ง่ายนัก เช่นนี้ เจ้าให้คนออกไปพูดกับเขาอย่างลับๆ ให้เขากลับไปปิดประตูจวนสำนึกผิดเสีย แล้วเราจะอนุมัติฎีกา ขอลาออกของเขาทีหลัง ตอนนี้อย่ามาให้เราเห็นหน้า รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ ซุนกงตงถอยหลังออกไปสั่งการขันทีด้านนอก ฮ่องเต้อู่เหอตี้อยู่ตามลำพัง ในห้องทรงพระอักษร เขาคลี่จดหมายที่ถูกส่งมาพร้อมดอกบัว ในนั้นมีบทกวีเก่าแก่ท่อนหนึ่ง ใจความหมายถึงความคิดคำนึงของสตรีที่ห่างจากชายผู้เป็นที่รัก ฮ่องเต้อู่เหอตี้มีสีพระพักตร์ดีขึ้น ทรงดึงลิ้นชักหยิบปิ่นที่หลิวเจ้าเว่ยเคยทำตกไว้ เมื่อตอนพบกันครั้งแรกขึ้นมา ตอนที่นางเข้าวังคราวก่อน เขาคิดจะคืนให้ก็ลืมเสียสนิท แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ได้คืน เพราะเวลาคิดถึง แม้ไม่พบคนก็ยังเห็นของ ฮ่องเต้อู่เหอตี้ปรารถนาในตัวนางอย่างยิ่ง ในใจของเขาไม่เคยรู้สึกกับสตรีใดมากมายถึงขนาดนี้ อยู่มาจนแม้แต่ลูกชายก็แต่งงานแล้ว เขากลับเพิ่งรู้จักเสน่หาล้ำลึก ไม่พบหน้าหนึ่งวัน ในใจก็ราวกับทรมานเป็นปี นึกถึงเรื่องเฉาโชของสกุลเจินแล้ว ฮ่องเต้อู่เหอตี้ก็พลันพระพักตร์ครึ้มลง เรื่องผิดศีลธรรมระหว่างพ่อสามีกับลูกสะใภ้ดูจะเหมาะเจาะมาขัดขวางทางของเขากับหลิวเจ้าเว่ยดังกับถูกจับวาง ดวงเนตรสว่างวาบ วูบหนึ่งคิดว่าเนี่ยเถียนชิงจงใจหรือไม่ แต่พอคิดอีกทีก็ส่ายพระพักตร์เนี่ยเถียนชิงเป็นแค่บุรุษตัวคนเดียว ต่อให้มีความสามารถมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีทางมือยืดยาวมาสืบรู้ข่าวในวังได้ กลับกัน ถ้าเขารู้ เขายิ่งจะไม่ใช้แผนนี้เพื่อทำลายสกุลเจิน เพราะนั่นหมายถึงความขุ่นเคืองของฮ่องเต้ บุรุษที่คงรูปโฉมเป็นหนึ่งในใต้ล่า ทอดพระเนตรปิ่นปักในมือ แล้วถอนปัสสาสะ มารดาของนางฝันใฝ่อยากเห็นนางแต่งออกอย่างสง่างาม หากเขารั้นจะรับนางเข้าวังยามนี้ หลิวเจ้าเว่ยคงโดนคนทั้งเมืองครหา ไม่แน่นางจะกลายเป็นปีศาจยั่วยวนจักรพรรดิไปได้ เรื่องนี้มีแต่ต้องอดทนรอต่อไปอีก รอต่อไป ไม่แน่ว่าจะสมหวังวันใด ในช่วงบ่าย หลิวหว่านอี้ฝึกดีดฉินอยู่ที่ศาลาในสวน ช่วงนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย จิตใจนางไม่สงบ แต่เดิมนางเป็นคนที่มีฝีมือมากกว่าพี่น้องทุกคน พอถูกทำลายรูปโฉม จึงละเลยการฝึกไปพักใหญ่ มารดาได้เตือนให้นางควรหันมาสนใจตัวเองให้มาก เป็นปกติที่พวกลูกอนุจะต้องฝึกลับฝีมือ เพื่อแย่งชิงความโดดเด่น ดังนั้นการฝึกปรือศาสตร์ศิลป์ต่างๆ จึงไม่อาจบกพร่อง หญิงสาวนั่งดีดฉินอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ บรรยากาศเกือบจะร่มรื่น คละเคล้าด้วยเสียงดนตรีกังวาน หากไม่ใช่ถูกหลิวเจ้าอี้ทำลาย นับตั้งแต่หลิวเจ้าอี้ได้รับพระราชทานสมรส นางก็ชูคอไปทั่ว แม้บ้านเดิมของมารดาไม่อาจเป็นที่พึ่งได้อีกต่อไป แต่หลิวเจ้าอี้ยังมองว่าตนเองมีอันอ๋อง เป็นไม้ใหญ่ของตน ดังนั้นช่วงที่ผ่านมาจึงชักชวนพวกสหายสนิทกับพวกที่ชื่นชอบประจบสอพอเข้ามาเล่นเป็นเพื่อน อวดของมั่นที่กรมพิธีการเพิ่งส่งมาบ้าง อวดสินเจ้าสาวบ้าง ไปจนถึงชุดเจ้าสาว นางหัวเราะต่อกระซิก ราวกับไปที่ไหนก็อยากประกาศว่าตนกำลังจะเป็นหวางเฟย พวกเพื่อนที่อยากประจบสอพรอพวกนั้น ก็จะคอยพูดจายกยอนางให้สูงขึ้นจนเท้าแทบไม่แตะพื้น สตรีในจวนหลิว มีใครบ้างเห็นแล้วไม่ขัดตา หลิวฟางเหยานั่งอยู่กับหลิวหว่านอี้ นางฟังพี่สาวดีดฉินเงียบๆ กระทั่งพวกของหลิวเจ้าอี้เข้ามาในสวน พวกนางพูดกันเสียงดัง เดินล้อมหลิวเจ้าอี้ราวกับดาวล้อมเดือน เสียงดนตรีของหลิวหว่านอี้สะดุด นางมองพวกหลิวเจ้าอี้ แล้วก้มลงซ่อนรอยยิ้มหยัน มั่นใจได้เลยว่าสหายเหล่านี้วันก่อนคงโดนพวกผู้อาวุโสในจวน ห้ามคบค้าสมาคมกับหลิวเจ้าอี้ เพราะเรื่องสกุลเจินแน่ แต่พอนางได้รับสมรสพระราชทาน ก็ต้องรีบเปลี่ยนคำพูด สั่งลูกหลานให้มาเชื่อมสัมพันธ์ ทำตัวสนิทสนมกับว่าที่เชื้อพระวงศ์คนใหม่ น่าสมเพชยิ่งนัก หลิวฟางเหยาเห็นคนพวกนั้นเข้ามาใกล้ ก็รีบขยับเข้าใกล้พี่สาวอย่างเกรงๆ เสียงหลิวเจ้าอี้หัวเราะดังเสียดหู นางกล่าวราวกับตกใจ น้องห้าน้องแปด ไม่นึกว่าพวกเจ้าอยู่ที่นี่ พี่รองดูอารมณ์ดีนะเจ้าคะ หลิวหว่านอี้เก็บสีหน้ารังเกียจ แล้วเอ่ยทักทาย หลิวเจ้าอี้ยกยิ้ม นางหันไปหาสหายของตนแล้วแนะนำ บางคนอาจไม่รู้จัก นี่น้องห้าของข้า หลิวหว่านอี้ กับน้องแปดหลิวฟางเหยา สตรีพวกนั้นมองสองพี่น้องอย่างสำรวม ก่อนจะถาม พวกนางเป็นบุตรีอนุหรือ ใช่ พวกนางเป็นบุตรีอนุไป พอได้ยินว่าสองพี่น้องเป็นลูกอนุ สีหน้าคุณหนูเหล่านั้นก็หมดความสนใจ หลิวหว่านอี้เห็นท่าทางดูถูกของคนพวกนี้แล้ว ก็ลอบกำหมัด น้องสาวของเจ้าดูท่าจะเล่นฉินเก่งน่าดู เมื่อครู่ข้าได้ยินแว่วแววฝีมือใช้ได้ทีเดียว สตรีผู้หนึ่งในกลุ่มเอ่ยขึ้น ถูกแล้ว น้องห้าของข้าผู้นี้มีฝีมือทั้งดนตรี ร่ายรำ วาดภาพ หรือแม้แต่เขียนอักษร เรียกได้ว่ามีความสามารถรอบด้านก็ว่าได้ หลิวเจ้าอี้จีบปากจีบชอแกล้งชื่นชม ในเมื่อพวกเจ้ามาเยี่ยมข้าทั้งที วันนี้ให้น้องสาวคนเก่งของข้าแสดงฉินให้พวกเราดูตอนชิมชาเป็นอย่างไร ใครจะกล้าใช้คุณหนูสกุลหลิวมาเล่นดนตรีให้ฟังกัน มีคนแย้งขึ้น แต่ฟังน้ำเสียงก็รู้ว่าไม่จริงใจแม้แต่น้อย ทำไมจะใช้ไม่ได้ นางเป็นแค่บุตรีอนุเท่านั้น สตรีอีกคนที่เจ้ายศเจ้าอย่างเอ่ยปาก เจ้าจะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูก ถึงเป็นบุตรีอนุ ก็นับว่าเป็นคุณหนูของจวน คุณหนูก็คุณหนูสิ อีกไม่กี่วัน เจ้าอี้ก็จะกลายเป็นพระชายาอันอ๋อง นางในฐานะน้องสาว จะช่วยเล่นดนตรีรับแขกของพี่สาวนับเป็นอะไร หลิวหว่านอี้กำหมัดจนนิ้วซีด นึกชิงชังสตรีเหล่านี้เหลือเกิน เพื่อเอาใจหลิวเจ้าอี้แล้ว แต่ละคนออกปากถากถางฐานะนาง คนละคำสองคำยังไม่พอ ยังจะให้นางเล่นดนตรีให้ชมยามจิบชา เห็นนางเป็นนักดนตรีที่เลี้ยงไว้ในจวนหรืออย่างไร อีกไม่กี่วัน เจ้าอี้ก็ต้องแต่งเข้าตำหนักอ่องแล้ว น้องสาวย่อมต้องแสดงน้ำใจ ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วล่ะ ใช่หรือไม่ หลิวหว่านอี้สูดหายใจลึก ยามนี้หลิวเจ้าอี้กำลังจะได้เป็นพระชายา ใช้อำนาจคับจวนก็ไม่มีใครกล้าขัด ตัวนางเองก็ทำได้เพียงอดกลั้นเท่านั้น เพียงเล่นฉินเท่านั้น ไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่ พวกพี่สาวไม่ต้องเกรงใจ เห็นหรือไม่เล่า นางว่าง่ายจะตายไป เช่นนั้นก็ไปนั่งที่ริมสระกันเถอะ ข้าให้บ่าวเตรียมชารอพวกเจ้าอยู่แล้ว หลิวเจ้าอี้ยิ้มกว้างขณะที่เอ่ย พวกสหายนางก็เห็นด้วยจึงยกกลุ่มกันไป แต่หลิวเจ้าอี้เลือกเดินรั้งท้าย ก่อนจะหันมาหาสองพี่น้องในศาลา รีบๆตามมาล่ะ ถ้าเล่นได้ถูกใจ บางทีสหายของข้าอาจจะตกรางวัลให้เจ้า นางเอ่ยอย่างดูแคลน แล้วตามคนอื่นๆไป หลิวหว่านอี้กอดฉินเอาไว้ นางเกลียดสายตาหลิวเจ้าอี้จนแน่นไปทั้งอก นางอยากจะกรีดหน้านางสารเลวนั่น ให้สมกับที่เหยียดหยามนางครั้งแล้วครั้งเล่า พี่สาว หลิวฟางเหยาเห็นหลิวหว่านอี้ทำหน้าน่ากลัวก็สะกิดเรียก หุบปากไปเลย รีบกลับไปหาท่านแม่ซะ ทุกวันนี้หลิวเจ้าอี้ราวกับลืมเรื่องบ้านมารดานางไปแล้ว ทำตัวเย่อหยิ่งจองห่องคับจวน ไม่ว่าใครก็ต้องยอมลงให้นาง แม้แต่ท่านย่าก็ยังอดทนกับนาง เพราะเห็นว่านางใกล้จะได้แต่งออกไปเป็นเชื้อพระวงศ์ ต่อให้หลิวเจ้าอี้รังแกตนแค่ไหน ก็ไม่มีใครช่วยนางได้อยู่ดี หลิวหว่านอี้แค้นใจนัก แต่ก็ยังกอดฉินตัวโปรด เดินไปสมทบกับพวกหลิวเจ้าอี้ แต่ไม่นึกว่าแค่เดินไปใกล้ ก็ถูกคนขัดขาจนล้มหัวขมำ สตรีเหล่านั้นหัวเราะราวกับนางเป็นตัวตลก มือเข่าแขนล้วนเปื้อนไปด้วยดินกับหญ้า แต่หลิวเจ้าอี้ไม่ปล่อยให้นางกลับไปเปลี่ยนชุด แต่ให้นางนั่งบรรเลงเพลงทั้งแบบนั้น หลิวหว่านอี้ตาแดงเรื่อ นางดีดฉินไปพร้อมกับความแค้นที่สุมอก คนพวกนี้จงใจข่มเหงกันชัดๆ แต่ละคนดูสีหน้าหลิวเจ้าอี้แล้วเหยียดหยามนางเพื่อเอาใจสหาย หลิวหว่านอี้ถูกบังคับให้ดีดฉิน กระทั่งนิ้วทั้งสิบแดงเถือก คนพวกนั้นถึงยอมปล่อยให้นางกลับเรือน หญิงสาวกอดฉินกลับจวนทั้งน้ำตา ความชิงชังล้นหลามในอก นางจะปล่อยให้คนอย่างหลิวเจ้าอี้ได้ดีได้อย่างไร สิ่งที่นางสารเลวนั่นทำกับนาง ยังไม่ได้ชดใช้ให้สาสม กลับจะได้ไปเสพสุขในตำหนักอ๋องงั้นหรือ ไม่มีทาง หลิวหว่านอี้ขบกรามแน่น นางนึกถึงหลานชัยซินที่เคยร่วมมือกันเล่นงานหลิวเจ้าอี้ ก็คิดว่าต้องขอแรงอีกฝ่ายมาช่วย เรื่องนี้หลานชัยซินต้องยินดีแน่ ดังนั้นนางจึงเขียนจดหมายให้บ่าวแอบเอาออกจากจวนไป ภายในจวนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ล้วนไม่เกี่ยวข้องกับเรือนจิ๋วฮาวา หลิวเจ้าเว่ยสั่งให้คนปิดเรือนไม่รับแขก หลิวเจ้าอี้ที่อยากหาเรื่องนางแทบตาย ก็ไม่มีสิทธิ์มาเหยียบ ดังนั้นแต่ละวันของโฉมสครานล้วนผ่านไปอย่างเงียบๆ ในวันนี้หลิวเจ้าเว่ยให้บ่าวไปเชิญช่างตัดผ้ามา เพราะเห็นว่าในจวนกำลังจะมีงานมงคล นางควรจะสวมเสื้อผ้าใหม่ ดังนั้นเลยเลือกผ้าสองสามพับให้ช่างตัดเย็บ ทั้งยังสั่งตัดผ้าให้สาวใช้คนสนิทของตนใหม่อีกคนละชุดด้วย ขณะที่หญิงสาวเอนหลังให้อาหนิงนวดอยู่บนเตียง อาเจินก็รีบเข้ามารายงานด้วยท่าทางตื่นเต้น คุณหนูเจ้าขา บ่าวมีข่าวอนุเสียนกับเจินซื่อมาเจ้าค่ะ พวกนางทำไมหรือ ได้ยินว่าพวกนางทะเลาะกันยกใหญ่เชียว หลิวเจ้าเว่ยเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ เพราะอะไรกัน ปกติเห็นอนุเสียนเดินตามเจินซื่อต้อยต้อย ได้ยินว่าอนุเสียนอยากให้คุณหนูช่างอิงตามไปรับใช้คุณหนูรองที่เข้าตำหนัก คงหวังจะผลักดันให้คุณหนูรองมีหน้ามีตา วันหน้าไม่แน่จะได้สินสอดเพิ่ม แต่เจินซื่อไม่ตกลงด้วย อนุเสียนจึงคิดจะเอาความลับของเจินซื่อมาขู่ เจินหุยเหมยจะยอมตกลงง่ายๆได้อย่างไร หลิวช่างอิงหน้าตางดงามไม่น้อย เผลอๆงดงามกว่าหลิวเจ้าอี้เสียอีก ให้นางตามไปรับใช้หลิวเจ้าอี้ ดีไม่ดี อันอ๋องอาจจะยกฐานะ รับนางเป็นอนุ กลายเป็นสร้างศัตรูให้บุตรสาวตัวเอง นางไม่โง่เง่าถึงเพียงนั้น จะว่าไป อนุเสียนผู้นี้ก็น่าทนจริงๆ ตอนข้าเสนอให้หลิวช่างอิงแต่งคู่ นางทำอิดเอื้อนไม่ยอมรับ มาวันนี้กลับคิดจะยัดลูกสาวเข้าตำหนักอ๋องให้ได้ นางอาจจะเห็นว่าตนมีมิตรภาพกับเจินหุยเหมยไม่น้อย ถึงได้หลงผิดว่าสองแม่ลูกนั่นจะหนุนหลังหลิวช่างอิง ถึงอันอ๋องไม่ต้องตา แต่ถ้าแต่งออกไปในอนาคต ก็จะได้ชื่อว่ามีสัมพันธ์กับอันอ๋อง นับว่ามีเส้นสายหนุนหลัง มิตรภาพอะไรกัน เจินหุยเหมยเพียงแต่เลี้ยงพวกนางไว้ใช้ประโยชน์ก็เท่านั้น หลิวเจ้าเว่ยแค่นขำ ได้ยินว่าอนุเสียนถึงกับเอาความลับมาขู่ฮูหยินใหญ่ ป่านนี้อาจจะแตกคอกัน จนมองหน้าไม่ติดแล้วกระมัง ไม่แน่หรอก หลิวเจ้าอี้ใกล้จะแต่งงานแล้ว เจินหุยเหมยคงไม่อยากให้เกิดเรื่อง เจินซื่อจะยอมหรือเจ้าคะ มีฝูถามยังแปลกใจ ก็ไม่แน่ หลายวันนี้ถ้าอนุเสียนพยายามมากพอ เจินหุยเหมยอาจจะยอมตกลงก็ได้ ก่อนวันแต่งงานยังมีงานเลี้ยงในจวน คนพวกนั้นต้องอยากเห็นสีหน้าคุณหนูแน่ เป็นปกติของชนชั้นสูง ที่บ้านฝ่ายเจ้าสาวจะจัดงานเลี้ยงแขกก่อนวันแต่งงานประมาณ สองสาม วัน ถือเป็นการเลี้ยงขอบคุณคนที่มีความสัมพันธ์อันดี และเป็นโอกาสให้แขกมอบของขวัญช่วยเพิ่มสินเจ้าสาว สกุลหลิวกำหนดวันงานเลี้ยงเป็นก่อนพิธีแต่งงานสามวัน และได้แจกเทียบเชิญออกไปแล้ว แม้หลิวเฉียนจะรู้สึกไม่เป็นสุขกับงานแต่งนี้ แต่เขาก็ไม่คิดพลาดโอกาสสานสัมพันธ์กับชนชั้นสูงในเมืองหลวง ดังนั้นงานเลี้ยงยังคงถูกกำหนดขึ้นอย่างครบถ้วน พวกนางอยากเห็นก็ให้พวกนางมาดู วันงานอาจมีเรื่องสนุกกว่าดูสีหน้าข้าเสียอีก หลิวเจ้าเว่ยสยะยิ้มเหี้ยมเกรียม นึกถึงพิษที่นางขอมาจากเนี่ยเถียนชิง ที่ยังไม่ถูกใช้ แล้ววางแผนในใจ คุณหนู วันงานจะมีเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ เหล่าสาวใช้ตาโต คิดว่าคุณหนูของพวกนางต้องวางแผนลงมืออะไรอีกแน่ คราวก่อนที่เล่นงานคนสกุลเจิน วิธีการเฉียบขาดจนคนพวกนั้นไม่กล้าเงยหน้าสบตาคนอีกเลย หากวันงานเล่นงานคนในจวนละก็ ถึงเวลาพวกเจ้าจะรู้เอง หลิวเจ้าเว่ยปิดตาลง ทั้งที่ยังยิ้มค้าง นางชี้ให้อาหนิงนวดบ่าให้ตนอีก แต่ไม่พูดอะไรต่อแม้แต่นิดเดียว หลิวเจ้าเว่ยตรวจดูบัญชีจากร้านค้าอยู่พักใหญ่ ก็พบว่านางทำกำไรได้ไม่น้อยในปีนี้ ดังนั้นจึงแบ่งบางส่วนส่งไปให้เถาเต๋อชวนกับท่านยาย เพื่อแสดงความกตัญญู และสั่งให้ผู้จัดการร้านค้าช่วยติดต่อหาคน ใกล้หนาวแล้ว อารามแห่งนั้นในเจิ้งตูอาจจะลำบาก เจ้าหาคนส่งธัญพืชชั้นดี กับยาแก้โรคหนาวสั่นไปที่นั่นที แม้นางจะไม่กล้าไปเจอผู้คนที่ต้องตายเพราะนาง แต่เจ้าเว่ยไม่คิดจะละเลยพวกเขา ซื้อผ้าห่มไปด้วยเถอะ ไม่จำเป็นต้องซื้อจากถงเยี่ยน ให้ถือเงินไปถึงในตัวเมืองที่นั่นก็แล้วกัน ผู้จัดการรับคำสั่งไป หลิวเจ้าเว่ยยังกำชับปานเก๋อหัว ให้หาคนที่ไว้ใจ ส่งไปคุ้มกันรถม้าที่ไปส่งของด้วย ส่วนหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้คนงานโกง ช่วงนี้ฝั่งสกุลเจินกับสกุลปายปิดประตูสำนึกผิดเก็บตัวเงียบ ส่วนพวกสกุลกวนกลับเริ่มโยกย้ายทรัพย์สิน คงกลัวว่าเมื่อต้นไม้ใหญ่ล้มลงมา พวกเขาจะพลอยซวยไปด้วย แต่เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต คนในครอบครัวจึงยังใช้ชีวิตอยู่ในถงเยี่ยนเหมือนปกติ หลิวเจ้าเว่ยตั้งใจรอให้สกุลเจินเคลื่อนไหว ดังนั้นนางจึงทำตัวเหมือนเสือซุ่มเงียบที่รองับเหยื่ออยู่หลังพุ่มไม้ เมื่ออีกฝ่ายไม่ขยับ นางก็ไม่ได้รีบร้อน คุณหนูเจ้าคะ เถาฮูหยินมาเยี่ยมเจ้าค่ะ อาเจินวิ่งเข้ามาแจ้ง หลิวเจ้าเว่ยได้ยินว่าน้าสะใภ้มาเยี่ยมก็ประหลาดใจ รีบสั่งให้คนตั้งโต๊ะเตรียมรับแขก ฉินฟ่านฟ่านสีหน้าดีกว่าครั้งล่าสุดที่หลิวเจ้าเว่ยเจอนาง ดูเหมือนร่างกายที่ทรุดโทรมหลังคลอดจะได้รับการบำรุงอย่างดี เรื่องในบ้านก็คงควบคุมได้ ทำให้นางสบายใจเช่นนี้ น้าสะใภ้ลำบากท่านต้องมาเยี่ยมแล้ว เนื่องจากเป็นญาติสนิท ทั้งยังเป็นสตรี บ่าวจึงไม่ได้เชิญนางไปรอที่โถงรับแขก แต่พามาที่เรือนจิ่วฮวาโดยตรง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ